ทำไมคุณถึงยังได้รับมัน
手上了。
ทำไมดินนี้เหนียวจัง ไม่นี่คือ7เส้นทางของจ้อมนั้นในราชวงศ์ถัง นั่นคือเจียงซีในรุ่นต่อออกมา เครื่องลายครามของจิงดิเซนยังไม่ติดไฟ ดินแดนนี้จะไม่เป็นจิงดิเซนของคนรุ่นหลังใช่ไหม ต้นกำเนิดของจิงดิเซนประวัติศาสตร์เป็นที่ถกเถียงกัน ยังไงก็มา ตอนนี้ตั้งชื่อสถานที่นี้ว่าจิงดิเซน Province คนรุ่นหลังเถียงกันไม่รู้จบ เกิดอะไรขึ้นกับเจ้าของ ทำไงให้มือเปื้อนโคลน ไม่มีน้ำบนภูเขาที่แห้งแล้งนี้ ไม่มีน้ำมีแต่ปัสสาวะ
那只能是尿了。
กุ้งอายุมากแล้วยังฉี่เล่นโคลน
撒尿玩泥巴。
หยุดพูดเรื่องไร้สาระ ไปที่สำนักงานเขตใกล้เคียง เกิดอะไรขึ้นกับเจ้าของทำไมคุณถึงคิดที่จะไปที่สำนักงานเขต เราจะรวย เชียกัวกองขับรถมาถึง เชียววนได้รับการต้อนรับจากครูจากระยะไกล เบนกงพูดอะไรบางอย่างกับคุณ วังแห่งนี้จะวางทางตะวันออกของเคาน์ตีของคุณ ซื้อที่รกร้างว่างเปล่า คุณขอราคา เชียกัวกองเป็นจักรพรรดิที่ไม่มีใครต้องการ ที่รกร้างว่างเปล่านั้นไม่ได้ปลูกพืชเลย สิ่งที่ฉันต้องการคือความสูญเปล่า เนื่องจากกุ้งต้องการ แค่ให้10,000กระป๋อง มีกี่คนในเขตของคุณ
有多少人？
มีทั้งหมด100,000คนทั้งเด็กและผู้ใหญ่
一共有10万人。
มึงไปบอกคนของมึงอีก ฉันจะสร้างห้องบุญในที่รกร้างว่างเปล่าตรงนั้น เด็กและแข็งแรงไปทำงานที่นั่น ตราบใดที่คนที่ได้รับการว่าจ้างมีเงิน1กระป๋องต่อเดือน เจ้าหน้าที่ระดับล่างต้องทำ เจ้าของคุณคิดว่าเป็นการดีสำหรับผู้พิพากษาหรือไม่ สิ่งนี้จะต้องจัดการในภายหลัง ฉันให้สิ่งนี้กับคุณ คุณดูที่มัน ให้ใครให้เท่าไหร่ มันขึ้นอยู่กับคุณว่าจะให้อย่างไร เจ้าของคุณก็ดูได้ เจ้าของจะทำอย่างไรกับการซื้อที่ดินนี้ ทำไมฉันถึงสับสน เผาแก๊สตายเพื่ออะไร คุณต้องการเผาเครื่องลายคราม มันไม่โอเค การเผาเครื่องลายครามเป็นธุรกิจที่ขาดทุน เวลาในการเผานานเกินไป ค่าใช้จ่ายสูงและแตกง่ายด้วย ไม่ดีเท่าสนเลย
的嘞，要烧我们也烧陶器，虽然赚不了大钱，
จะเผาเราก็เผาซน แม้ว่าจะไม่สามารถทำเงินได้มากแต่ก็ไม่ขาดทุนเสมอไป
可也总不至于亏本啊。
我什么时候做过亏本的生意啊？听我的就行了。这是烧瓷器的技术，
เมื่อฉัน ทำธุรกิจขาดทุนไปแล้วนะคะ แค่ฟังฉัน นี่คือเทคนิคการเผาเครื่องลายคาม
记住一定不能泄露出去。
จำไว้ว่าต้องไม่รั่วไหล เจ้าอ้วนอยู่ที่นี่และฉันจะปล่อยให้คุณในภายหลัง
胖子，这里以后就交给你了。我们眼光要放长远，这瓷器肯定会大卖的。建工房的规模要大，
เราต้องมองในระยะยาว พอร์ตเลนนี้จะขายดีอย่างแน่นอน ขนาดของอาคารควรมีขนาดใหญ่ ในอนาคตจะมีคนงานมากกว่า 100,000 คนในเวิร์กช็อปนี้
以后这工房的工人会超过10 万人，
ร่วมกับครอบครัวและลูกๆประชากรทั้งหมดจะมากกว่า
连带他们的家属孩子，总人口就会超过50万人，这可比绝大多数的县城都大了。以后这儿定会成为一个城市。
500,000 คน ซึ่งใหญ่กว่ามณฑลส่วนใหญ่ มันจะกลายเป็นเมืองในอนาคต คุณต้องวางแผนสำหรับการพัฒนาในอนาคต
以后的发展你要规划好。等我回长安，会奏请陛下派官员过来的，
เมื่อฉันกลับไปที่ฉางอาน ฉันจะขอให้พระองค์ส่งเจ้าหน้าที่ไป ชื่อคือจิงดิเซนตงเจีย
名字就叫景德镇。
东家，你就放心吧，
คุณวางใจได้นะคะ
绝对出不了事。
ไม่มีอะไรเกิดขึ้นแน่นอน
陛下，
ฝ่าบาท คุณเห็นไหมว่าเครื่องลายคามนี้มีความเฉลียวฉลาด
你看这瓷器是不是巧夺天工啊？才200 贯一个，一点也不贵。
เพียง2 ล้าน ไม่แพงเลย
这瓷器哪里来的？
เครื่องลายคามนี้มาจากไหน ใครจะรู้
这谁知道啊？一帮人刚运到长安就被抢购一空，
กลุ่มคนถูกแย่งชิงทันทีที่พวกเขาถูกส่งไปยังฉางอาน คนขายหมดก็เกิดแล้วจากไปไม่หยุด
人家卖完就出城离开，都不停留。
陛下，
ฝ่าบาททรงทราบข่าวบางอย่าง
臣倒是打听到一些消息，这帮人是从姑苏城把瓷器运过来的。夏国公他们不就是在姑苏城吗？这瓷器
คนกลุ่มนี้ขนส่งเครื่องลายคามจากเมืองกูซู กุ้งกัวก้องพวกเขาอยู่ในเมืองกูซูไม่ใช่หรือ พวกเขาสามารถทำเครื่องลายคามนี้ได้หรือไม่
会不会是他们制出来的？这不可能吧？他们能有这本事？
มันเป็นไปไม่ได้ พวกเขาสามารถมีสิ่งนี้
他们刚去江南才多长时间啊，
นานแค่ไหนแล้วที่พวกเขาไปเจียงหนาน สามารถทำพอดเลนที่ดีได้
就能制出这么好的瓷器？
ปลอบใจว่ามีข่าวจากกุ้งและคนอยู่นนบ้างไหม
安慰，有没有夏国公他们的消息传来？
กลับไปที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวยังไม่ได้
回陛下，暂时还没有。
อะไรยังไม่มีข่าวเลย
什么？还是一点消息都没有？
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของคุณไม่ต้องกังวลมากเกินไปเด็กชายกลุ่มหนึ่งได้เห็นโลกดอกไม้ทางตอนใต้ของแม่น้ำแยงซี
陛下也别太担心，一帮小子见识了江南的花花世界，肯定玩疯了。上次传回消息说佛门的钱都收上来了，
ต้องเล่นบ้า ข้อความที่ถูกส่งกลับครั้งล่าสุด
这都多少天了
บอกว่าเอาเงินพูดไปหมดแล้ว
还不回家，
กี่วันแล้วยังไม่กลับบ้าน
看来是不想回来了。
เหมือนไม่อยากกลับมา
陛下
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวควรมีพระราชกฤษฎีกาต่อไป
应该下一道圣旨，让他们立刻返回。
ให้พวกเขากลับมาทันที
他们难道还敢抗旨吗？
พวกเขายังกล้าขัดขืนพระราชกฤษฎีกาหรือไม่
那朕就下道圣旨，请他们回来。
แล้วฉันจะลงไปที่พระราชกฤษฎีกา ขอให้พวกเขากลับมา
老薛，陛下来圣旨了，
เล่าซูได้ออกพระราชกฤษฎีกาให้เรารีบกลับ
让我们赶紧回去。你带着他们先北上，他们女孩子骑不了马，只能坐马车，跑得慢，
คุณพาพวกเขาไปทางเหนือก่อน ผู้หญิงของพวกเขาไม่สามารถขี่ม้าได้ ทำได้แค่นั่งรถม้าวิ่งช้าช้า
路上也别耽搁。
อย่ารอช้าระหว่างทาง ฉันจะไปที่จิงดิเซน
我要到景德镇去一趟。
大哥，
พี่คะมาอยู่ด้วยกันเถอะ
我们还是一起吧，
จะทำอย่างไรถ้าความปลอดภัยของคุณแยกจากกัน
分开了，你的安全怎么办？
ไม่ต้องกังวล
放心吧，我带5000御 林军，御林军的战斗力你还不清楚吗？你们也别耽搁，明天一早就出发。
ฉันจะนำ 5,000 Royal Forest Army คุณไม่ทราบประสิทธิภาพการต่อสู้ของ Royal Forest Army หรือไม่ อย่ารอช้าเช่นกัน ออกเดินทางพรุ่งนี้เช้า เจ้าของคุณอยู่ที่นี่ในที่สุด
东家，你总算是来了。
เกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น
怎么了？出事了？
是这么回事。
คือสิ่งที่เกิดขึ้น เมื่อเร็ววันนี้ฉันได้นำผู้คนมาใส่อุปกรณ์ต่อพ่วง
最近我带着人把周边几百里内的土质都考察了一下，
ดินภายในไม่กี่ร้อยไมล์ ได้ตรวจสอบทั้งหมด
以这为中心，
มีศูนย์กลางอยู่ที่สิ่งนี้
周边100里内的土都是可以烧瓷器的，
ดินภายใน 100 ไมล์จากบริเวณโดยรอบสามารถเผาเครื่องจีนได้
我就把这地都买了下来，
ฉันซื้อที่ดินทั้งหมด
都是些不长庄稼的荒地，
เป็นที่รกร้างว่างเปล่าของพืชผลรัฐมนตรี
趁现在大家还没反应过来，
ในขณะที่ทุกคนยังไม่ตอบสนอง ดินแดนแห่งนี้ยังไม่คุ้มค่า
这地还不值钱，就赶紧买了。
เพิ่งรีบซื้อ
这不是很好吗？
มันไม่ดีเหรอ คุณทำได้ดีมาก
你干得不错，
แต่พอดเลนในโกดัง
把库房里的瓷器清点一下，挑品相好的，我要带去长安献给陛下。
เลือกสินค้าที่ดูดี ฉันจะนำมันไปที่ฉางอานเพื่อถวายแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
上次让你烧的12 生肖瓷器烧多少了？
พอดเลนนักษัตรที่คุณเผาครั้งล่าสุด เผาไปเท่าไหร่ เผา 10 ชุด
烧了10套，
มันอยู่ในโกดังนานมากจนเผาแค่10
都放在库房了。
这么长时间了才烧10套，很难吗？
ชุด ยากไหมไม่ยาก
不是难，是不敢烧。
คือไม่กล้าเผาค่ะ
怎么回事？
เกิดอะไรขึ้นและใครที่คุกคามคุณ
又有谁威胁你了？
ที่ไม่ได้
那倒没有，这生肖瓷器，
พอดเลนนักษัตรนี้ไม่มีอะไรจะพูดอีกแล้ว
别的都还好说，
แต่เดนมังกรตัวนี้ไม่เคยกล้าเผา
单单这龙是万万不敢烧的。龙是皇上的象征，
มังกรเป็นสัญลักษณ์ของจักรพรรดิ ถึงเราจะกล้าเผาก็ไม่มีใครกล้าซื้อ
就算我们敢烧出来，也没人敢买啊。
ใช่มันยังคงเป็นสังคมศักดินาร่วมเพศ
对呀，这特么的还是封建社会啊！
มังกรสามารถเป็นเลเยอร์ที่จักรพรรดิใช้เท่านั้นใครจะกล้าใช้
龙只能是皇帝用的图腾，一般人谁敢用啊？
อย่าตาย
不要命了！可不像后世衣服上都能印龙的图案，
ไม่เหมือนลายมังกรที่พิมพ์บนเสื้อผ้าหนาตอ จากนี้จะเห็นได้ว่าม้าอ้วนตัวนี้ไม่ธรรมดา
从这点就能看出这马胖子不简单。
ได้ตรวจสอบแล้วหรือยัง
有没有查清楚了？这瓷器到底是谁弄出来的？
ใครเป็นคนทำเครื่องจีนนี้
查清楚了，这两天长安城外一处小客栈里，在大量出售瓷器，
ตรวจสอบแล้ว ในโรงแรมเล็กกนอกเมืองสางอานในช่วง 2 วันที่ผ่านมา ขายพอดเลนในปริมาณมาก มันเป็นเด็กน้อย2 คนที่ไม่ได้อยู่ในกระแสหลัก
是两个不入流的小喽啰。以前他们就是卖山货的，
พวกเขาเคยขายสินค้าภูเขา
这不知什么原因，
สิ่งนี้ไม่ทราบสาเหตุ
突然就发了，
จูตอก็ส่งไปเริ่มธุรกิจเครื่องลายคาม
竟然做起了瓷器的生意。
เมื่อวานฉันไปซื้อเครื่องเคลือบ
昨天我去买瓷器，还是送了2 贯钱，才先挑了2个品相好的，
ยังส่งเงิน 2กระปุก ฉันเพิ่งเลือก 2 อันที่ดูดี นั่นคือทั้งหมดที่ฉันต้องยิ้มให้พวกเขา
就这还要向他们赔笑脸，
ดูสิว่าพวกเขาเขินอายแค่ไหน
看他们那嘚瑟样，我都想打人。
ฉันต้องการที่จะตีคน
真是不知天高地厚。
ฉันไม่รู้จริงๆว่าท้องฟ้าสูงแค่ไหน
明天带人去把他们连带货都给抓来长安城里。
เอาคนพรุ่งนี้ พาพวกเขาไปที่เมืองฉางอานพร้อมกับสินค้าของพวกเขา
我们最近不是拉拢了一个城防偏将吗？
เราไม่ได้ดึงการป้องกันเมืองเมื่อเร็ววอนี้ จะให้เขาออกมาในวันพรุ่งนี้
明天让他出面，受了我们那么多好处，
ได้ประโยชน์จากเรามากขนาดนี้ถึงเวลาต้องขึ้นทะเบียนแล้ว
也该出力了。这么大的生意，
ธุรกิจใหญ่เช่นนี้ มันสามารถทำได้โดยคนเหล่านี้ที่ไม่ได้อยู่บนโต๊ะ
能是这帮上不了台面的人做的？
เราไม่สามารถจ่ายได้กุ้งและผลไม้ไม่สามารถควบคุมลูกเลียวตัวน้อยเหล่านี้ได้
我们惹不起夏国公，难道还管不了这些小喽啰了？
就按老崔说的办，
แค่หลานชายของฉันเป็นเพื่อน แม้ว่าฉันจะกินชิ้นใหญ่กับเด็กคนนั้น
虽然在那小子身上吃了大亏，让我们伤筋动骨的损失惨重，可我们世家还是世家，
ให้เราสูญเสียความเสียหายอย่างหนักในท้องของเรา แต่เราอยู่บ้านหรือบ้าน ให้สีแก่พวกเขาด้วย
也要给他们点颜色尝尝了。我听说江南那边的那些小世家都开始冒头了，我们再不出手，
ฉันได้ยินมาว่ากำนัน ครอบครัวเล็กกด้านข้างเริ่มปรากฏขึ้น ถ้าเราไม่เคลื่อนไหวเราก็ไม่ต้องสนใจ
都不用李老二动手，
ลูกคนที่สองทำมือ
那些个小世家都能吃掉我们。
ครอบครัวเล็กกเหล่านั้นสามารถกินเราได้